ครับสวัสดีครับ ทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของเจ้าตัว Griffith นะครับ Griffith ร่างสว่างนะครับ หรือร่าง Heavenly Feather นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่า Griffith เนี่ยมันน่าจะมี สองร่างนะครับ เป็นร่างสว่างกับร่างแบทแมนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทำการเลือกร่างสว่างมาก่อนนะ เพื่อที่จะเอามารีวิว ส่วนร่างแบทแมนเนี่ยผมจะเอามารีวิวตามหลังให้กันทีหลังนะครับ โดยในส่วนของ Griffith เนี่ย วิธีการได้รับนะครับทุกคนก็คือใน quest ของ Trial นะครับอ่ะ ทุกคนเข้ามาที่ Trial แล้วทุกคนเข้ามาดูเนี่ย Griffith ทำ quest ปุ๊บ ทุกคนจะได้รับเป็นโทเค็นนะครับพอได้รับโทเค็นมาเนี่ย มันก็จะมีให้ทุกคนเลือกระหว่าง ร่างสว่างกับร่างมืด ทุกคนก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาร่างไหนนะ ผมเลือกร่างสว่างมารีวิวก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะว่า มันจะเห็นเป็นหน้าตา Griffith ที่ชัดเจนกว่าร่างมืดที่เป็นชุดแบทแมนนะอ่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของ passive Griffith กันบ้างนะครับ โดย Griffith นะครับ passive แรกนะครับ คือ ทุกครั้งที่เราอ่ะไอการอัปเกรดทุกทุกขั้นของเราเนี่ย มันจะยึดตามเงินที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ หรือก็คือสมมุติเรามีเงินอยู่ หนึ่งพัน เนี่ย ค่าอัปเกรด Griffith ก็จะเป็น หนึ่งพัน มี สองหมื่น ก็จะเป็น สองหมื่น นะครับ ก็คือเราควรจะอัพ Griffith ในช่วงที่เรามีเงินน้อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะ passive แรกไม่มีอะไรมาก passive ที่สองคือ เราจะ buff เพื่อนทุกตัวที่อยู่ในระยะเรานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ damage ต่อจำนวนเงินที่เราจ่ายไปหนึ่งครั้งสูงสุด สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรมากเลยครับ แค่ใช้เงินแล้วก็ buff ให้เพื่อน สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโกง เออ และในส่วนของ passive สุดท้ายนะครับสำคัญมากเพราะมันจะทำให้ Griffith เรามี damage นะครับ ก็คือ ทุก buff ที่มันเป็น buff unique เนี่ย หรือ buff ที่มันต่างกันเนี่ย ต่อตัวเพื่อนของเรานะครับ มันจะทำให้ Griffith เนี่ยได้รับหนึ่งขนนกนะ ซึ่ง ขนนกที่หนึ่งจะทำให้ Griffith บวกเลือดมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนนกที่สองบวกเลือดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนนกที่สามตีเร็วขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขนนกสุดท้ายนะครับ มันจะทำให้ Griffith เนี่ย ได้รับ damage ตามจำนวน แปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทั้งหมด ค่ารวมของ damage ทั้งหมดของเพื่อนเรานะครับ สมมุติบางตัว damage หนึ่งล้าน บางตัว damage สามแสนอะไรเงี้ย เอาทุกตัวมารวมกันนะครับ เอาทุกตัวมารวมกันแล้วก็ เอาเป็นเอา แปดเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ค่านะ สมมติ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ เนี่ย เอามาเป็น damage ให้ Griffith นั่นเองนะครับ ถ้าอ่าผลรวมมันเป็น damage สักร้อยล้านเนี่ย ก็เอา แปดเปอร์เซ็นต์ ของร้อยล้านมาเป็น damage ให้ Griffith ซึ่งก็คือ เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยครับ คือยิ่งเพื่อนเยอะ อ่าไม่ใช่ยิ่งเพื่อนเยอะ ยิ่งเพื่อนเรา damage เยอะ ตัว Griffith ของเราเนี่ยมันก็จะ damage เยอะตามไปด้วยนะครับ ซึ่ง <coughs> สำหรับไอตัวของ Griffith เนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยปั้นเป็น ปั้นเป็นในส่วนของ duplicate นะครับ เพราะว่าโซเวเลตเนี่ยผมลองใช้มาแล้วนะครับ มันไม่คูณ damage ด้านในให้นะ ในส่วนของโซเวเลตเนี่ย มันจะคูณ damage ด้านนอกคือศูนย์ damage ศูนย์ของ Griffith นะครับ ซึ่งไม่คุ้มเลยนะ เราเอา duplicate ไปเนี่ย เราได้ตัว Griffith ที่มี damage รุนแรงมาสองตัวเลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของ passive ของ Griffith แล้วก็ในส่วนของการปั้นนะครับ ว่าควรจะปั้นเป็น duplicate หรือโซเวเลตนะครับ แนะนำให้ปั้นเป็น duplicate ดีกว่านะครับ และในส่วนต่อไปเนี่ย จะเป็นในส่วนของเกียร์กับ stat ใช่ไหมอ่ะ เกียร์กับ stat นะครับ เกียร์เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่เลยนะโดยทุกคนดู stat นะครับ ว่ามันจะเป็น damage ศูนย์แล้วก็ทุกอย่างประมาณนี้นะครับ เออ ค่าเรียกแค่หนึ่งนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเป็น ultra หรือ hyper นะ เพราะมันไม่ได้จำเป็นอะไรต่อการรีวิวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ ทุกคนผมจะขอแนะนำว่า ให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นเกียร์ที่มันเล่นของเรื่องของระยะการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเรื่องการลด cost เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ อ่า cooldown ในการเรียกเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเพราะฉะนั้นไปเล่นในส่วนของเกียร์ที่มันตีเร็วและเพิ่มระยะดีกว่านะครับ เพราะว่าการตีเร็วกับเพิ่มระยะเนี่ยมันบวกได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยมันต้องไปอย่าง damage เนี่ยมันต้องไปเอาในเกมนะครับ อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของเกียร์เนี่ยอ่ะก็ทุกคนก็ใส่ใส่ตามผมอะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะครับอ่ะผมก็จะเน้นใส่เป็นอะไรที่แบบว่าตีไวและสร้างระยะนะครับ อย่างอ่ะปีกเนี่ยมันก็ลด ability cooldown ก็ใส่ไปก็ได้นะครับ ใส่ไปเฉยๆเพื่อๆไว้นะ มันอาจจะมีเซตเกียร์ที่ดีกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เอามาแค่รีวิวให้เห็นกันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ อ่ะ ในส่วนของ soul เนี่ยผมใส่เป็น Soul of Fire ไปนะครับ จะได้แบบตีเร็วๆนะครับดุๆเลยอ่ะ เออ อาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ก็ค่อยว่ากันนะ เออ ก็ เดี๋ยวผมให้ทุกคนไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไป อ่ะ มาถึงก็ผมได้ทำการตั้งอัพโกฮังเป็น auto ไว้นะครับ ซึ่งทุกคนจะสังเกตว่า Griffith เนี่ย damage มันจะไม่ได้เป็นศูนย์แล้วนะครับ เพราะว่าการเก็บ passive สุดท้ายเนี่ยขนนกมันเก็บครบแล้วนะครับ มันก็จะยึดตาม damage แปดเปอร์เซ็นต์ของ damage โดยรวมของพรรคพวกนะครับ มันก็จะอยู่ที่ สองแสนนะตอนนี้ แล้วก็อ่ะทุกคนสังเกตค่าอัพ Griffith นะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามจำนวนเงินของเรานะครับ อ่ะแล้วก็ลองไปอัพเพื่อนดูนะครับ อ่ะอัพอัพเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมค่าอัพ Griffith มันก็จะลงแล้วนะครับ แล้วพอเราอัพเพื่อนจนค่าอัพเราน้อยๆใน Griffith เราก็มาอัพ Griffith รัวๆรัวๆรัวๆนะครับ เพื่อแบบว่า ให้ Griffith มันเต็มเร็วๆนะครับ มันจะได้เพิ่มระยะให้มันตีไวด้วยอะไรด้วย เพิ่มความถึกอะไรก็ว่าไปนะครับ เออ การอัพ Griffith มันก็ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ แต่จะไม่อัพมันก็ได้ครับ แต่ถ้าอัพมันก็ได้เรื่องถึกนะครับ ทุกคนก็จะมีเรื่องถึก อ่าเนี่ย เห็นไหมครับ พอผมอัพ ในส่วนของตัวเพื่อนๆเนี่ย อัพเพื่อนปุ๊บ Griffith มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ตามผลรวมของ damage นะ ก็ อัพเพื่อนให้หมดเลยนะครับนะ Griffith มันก็จะเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ในส่วนต่อไปเนี่ย ในส่วนของโจลูโน่เนี่ยทุกคนดูครับ damage โจลูโน่ที่มันขึ้นมาเป็น สองแสนสี่หมื่น เพราะอะไรหนึ่งเลยมันเป็นเพราะ Skeleton Knight เนี่ยมันบวกขึ้นมาให้แสนหนึ่งอะอีกอย่างหนึ่งคือ passive ที่สองของตัว Griffith เนี่ยมันบวกให้อีก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ damage มันก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เผลอๆอาจจะยัง ยัง spend ไม่ครบเลยหรือเปล่า อาจจะครบแล้วก็ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมเคยทำเนี่ย damage โจลูโน่ขึ้นเป็น สี่แสน ได้เลยนะครับ อืม ถ้า ถ้าใช้เงินเยอะๆเนี่ย น่าจะขึ้นเป็น สี่แสน ได้เลยนะ หรือก็คือทุกคนไม่จำเป็นต้องเอา Griffith ให้มันแบบว่า อัพราคาถูกๆนะครับ ถ้าทุกคนต้องการให้มันบวก damage ให้เพื่อนเยอะๆเนี่ย ทุกคนรอให้เงินเรามีเยอะๆแล้วค่อยอัพ Griffith นะครับ เพื่อให้มันเผาผลาญเงินเราได้เยอะๆนะ passive ที่มัน buff damage เพื่อนเนี่ย มันจะได้ buff ได้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการทำให้ damage เนี่ยมันสูงที่สุดนะครับ อ่ะดู damage มันเพิ่มเป็น ห้าแสนละ <coughs> แล้วผมลองขายดูนะ มันไม่ได้มีแค่ ห้าแสน ตัวเดียว เพราะว่าเราทำเป็น duplicate มาเนี่ย มันก็ตี ห้าแสน สองตัวเนี่ย มันก็โคตรโกงเลยนะครับทุกคน เออ โกงกว่าเป็น sovereign ที่เพิ่มแค่ระยะนะครับทุกคน เออ เอาไป เป็น duplicate ดีกว่าเนาะ ผมขอร้องเลยทำเป็น duplicate นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหาร่างกลางคืนมารีวิวต่อนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ